ครับสวัสดีครับ ปกติเนี่ยเวลาผมมาที่หมู่บ้านที่นี่นะครับที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเนี่ยบรรยากาศของการนั่งเนี่ยจะเป็นบรรยากาศของการผ่อนคลายแล้วมีลมหนาวตลอดเวลาแต่วันนี้ถามว่าผมผ่อนคลายแค่ไหนก็ไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยแม่น้ำกกแบบ เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเรานั่งกันมา10กว่านาทีเนี่ยผมเหลียวด้านหลังไปไม่รู้กี่รอบแล้วเพราะว่าเริ่มสังเกตเห็นว่าขยะลอยมามันก็จะลอยมาเรื่อยๆลอยมาเรื่อยๆคราวนี้ ถ้าเราเห็นอยู่ริมแม่น้ำแล้วขยะลอยมาเนี่ยมันเป็นตัวบอกนะว่าน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ พะตี่ อยู่ด้วยกันนะครับพะตี่นุโบ
ครับ
ก่อนที่จะคุยเรื่องช้างผมคุยเรื่องทั่วๆไปก่อนพะตี่
ครับผม
ลำน้ำกกเนี่ยมันโอเคไหมเนี่ยเรานั่งคุยกันมันจะเพิ่มไหมมันจะท่วมไหมครับ
ครับแต่คิดว่าปีนี้นี่จะไม่ทั่วเยอะครับทุกปีนี่จะขึ้นกลางช้างนี่หมดเลยครับ
อ๋อหมายถึงที่เรานั่งอยู่ที่ปางช้างเนี่ยน้ำจะขึ้นถึงเลย
ครับผม ครับผม
โอ้ แต่ดูแล้วโอเคนะเรามีเวลานั่งคุยกันอยู่
ได้ครับ
ครับ ก็ หลายๆครั้งที่ผมมาที่นี่นะครับที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเนี่ยก็จะ สนุกสนาน นะครับแล้วก็คึกคักภูมิใจนะครับเพราะว่าย้อนไปแล้วเนี่ยบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเนี่ยที่เป็นหมู่บ้านปางช้างนะครับมีพี่น้องคนดอยของเราเนี่ยพาช้างมาประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อย้อนเวลาไป น่าจะราวๆ25 ปี 20 ปี 15 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปางช้างที่มีความคึกคักมากนะครับก็จะมีการท่องเที่ยวจากเชียงใหม่ผ่านอำเภอฝางท่าตอนนะครับแล้วก็เขานั่งเรือหางยาวกันมาพี่ๆในวงการท่องเที่ยวมัคคุเทศก์เนี่ยก็จะติดอกติดใจนะครับในการพานักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะคาบเกี่ยวข้ามมาเชียงรายแล้วพอข้ามมาเชียงรายด้วยเรือเนี่ย นักท่องเที่ยวหลายคนก็จะมาเที่ยวที่หมู่บ้านที่นี่ของเรานะครับที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแล้วก็มาทำกิจกรรมกับช้างป้อนอาหารช้างแล้วก็มีการขี่ช้างชมแม่น้ำกกนะครับขึ้นดอย มันมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันยังไงบ้างครับพะตี่จากช่วง10 20 กว่าปีที่ผ่านมากับวันนี้ครับ
ครับที่10 กว่าปีนี้มีเยอะครับเชื่อแต่โควิดมานี่รู้สึกว่าจะหายหมดเลยครับ
นักท่องเที่ยวหาย
ครับผม
อ๋อ
ส่วนมากแต่ที่หลังๆนี่แต่ลุงบอกให้หูเรื่องเขาว่าเกี่ยวกับโลกสวยอย่างเนี้ยเราเชื่อว่าบอกให้มาขี่จ้างกันแล้วไอ้มัน
อ๋อเข้าใจแล้วครับก็
ครับ
ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของ ความนิยมของเส้นทางท่องเที่ยวด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับได้ยินมาจากพะตี่นุโพว่ามันก็จะมีเรื่องของแคมเปญคือทันทีที่ผมได้ยินคนเลี้ยงช้างพูดคำว่าโลกสวยเนี่ย ผมเนี่ย จะสะอึกนิดนึงแล้วก็จะน้ำตาคลอหน่อยหนึ่งเพราะว่าคำว่าโลกสวยในความหมายเนี่ยมันเป็นเสียงสะท้อนนะครับจากคนเลี้ยงช้างจริงๆว่า พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนไปจากแคมเปญมันเปลี่ยนไปด้วย propaganda หรือว่า เรื่องราวต่างๆนะครับที่มันมีการ feed เข้าไปในระบบโซเชียลมีเดียนะครับที่ทำให้คนเข้าใจว่าการทำกิจกรรมกับช้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้างเดินกับช้างแม้กระทั่งล่าสุดอาบน้ำช้างเนี่ยทุกอย่างมองเป็นการทารุณกรรมสัตว์หมดนะครับซึ่งในโลกของความเป็นจริงผมว่าประเด็นนี้เราคุยกันอีกเป็นวันหรือว่าคุยกันอีกหลายเดือนก็คงไม่จบนะครับเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจากการที่เราทำแคมเปญอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้ธุรกิจอ้างอนุรักษ์มันเติบโตนะครับบางคนก็มีรายได้สูงนะครับจากการที่ ไปบอกว่าฉันช่วยช้างมาอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าช้างที่อยู่กับคนเลี้ยงช้างเนี่ย ไม่มีความสุขนะครับแล้วผลกระทบนะครับมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับ คนที่เลี้ยงช้างนะครับก็ช้างก็ยังอยู่ในมือนะครับเสกให้หายไปก็ไม่ได้จะเอาไปยกให้ใครเลี้ยงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าช้างไม่เหมือนสัตว์เล็กเนาะ
ครับผม
อยู่ๆแบบเราเลี้ยงไม่ไหวเราจะไปให้ใครเลี้ยงมันทำได้ยังไงครับจนกระทั่งถึงเหตุการณ์วันนี้นะครับก็ทำให้การท่องเที่ยวมันตกต่ำลงอันนี้เรายอมรับนะครับไม่ใช่แค่ที่นี่แล้วเมื่อการท่องเที่ยวตกต่ำลงเนี่ยคนที่เลี้ยงช้างก็
ครับผม
ต้องแบกรับภาระมากต่อเนื่องนะครับเป็นเวลานานแล้วมันส่งผลให้เกิด จะเรียกว่าไม่ไหว ครับรับภาระต่อไม่ไหวเพราะฉะนั้นช้างก็จำเป็นจะต้องบอก ขายหรือบอก เพื่อที่จะให้ คนที่ มีความปรารถนาจะรับช้างไปเลี้ยงนะครับก่อนอื่นก็ ผมก็ อยากขอบคุณพะตี่นุพรนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็มีความสบายใจในการยกมอบช้างพระเสพอนะครับให้กับโครงการร่มแดนช้างไปเลี้ยงนะครับแต่อยากให้พะตี่ช่วยเล่านิดนึงว่าตัวช้างเป็นยังไงแล้วก็ด้วยเหตุผลอะไรนะครับพะตี่มีช้างในความดูแลหลายเชือกแล้วก็ด้วยเหตุผลอะไรที่ส่งมอบช้างตัวนี้ให้เราดูแลครับ
ตั้งแต่โควิดมานี่คือว่า ลุงอยู่บ่ค่อยไหวแล้วบางเดือนนี่ไม่แต่ เงินเดือนเขาพาช้างเล็กๆน้อยๆลุงก็หุ้มบ่ได้
ครับ ก็เป็นเรื่องการขาดรายได้เนาะ
ครับผม
แต่โชคดีที่เวลาไม่มีท่องเที่ยวช้างก็ยังกินหญ้ากินอะไรในป่าก็ประหยัดไปได้
ครับ ปล่อยเข้าในป่าได้ครับ
ครับแต่ก็ติดขัดเรื่องการจ้างคนเลี้ยง
ครับผม
ครับแล้วก็ ได้ยินมาว่าตัวพะตี่เองก็มีปัญหาที่จะต้อง ไม่มีเวลาพอจะเลี้ยงช้างเองเพราะว่าต้องดูแล
ครับผม ครับ
แม่ใช่ไหมที่ว่าไม่สบายแม่คุณแม่เป็นอาการเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับคุณพ่อครับ
อ๋อ
คุณพ่อชื่อว่าหูก็บดีแล้ว แกก็พูดอะไรไม่ค่อย ไม่ได้ยินอย่างนี้เนาะหูบดีแล้วเดินไปเดินมาเข้าก็ไม่กินแต่อยู่ใกล้ตลอดเวลา
อือฮึ ต้องดูแลใกล้ชิด
ครับผม
อืมอืม
แล้วคุณแม่ผมอีกคนหนึ่งก็ คนที่พ่อนี่พ่อเมียเนาะ แม่จริงๆนี่อยู่ที่เชียงใหม่ที่เสมิงนี่
อ๋อ
แกยัง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนั่งได้กันรถเข็นนะเนาะเอามาพึกหรืออะไรนะเอามาพาครับผม
อ๋อเป็นอ๋อคือขยับตัวเองมากไม่ได้เดินไม่ได้ยืนไม่ได้
ครับผม
ครับ ก็เป็นเหตุผลนะครับผมเชื่อว่า คนที่เขาเลี้ยงช้างคนที่เขารักช้างนะครับโดยเฉพาะช้างที่เป็นช้างนิสัยดีเนี่ยถ้าไม่มีเหตุผลหรือว่า มีความจำเป็นหรือว่าเอาเป็นว่าสุดๆจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครอยากจะขายหรือว่าจะมอบช้างให้คนอื่นนะครับก็ ถึงจุดนี้แล้วนะครับอีกไม่นานรถ10ล้อนะครับที่เป็นรถขนช้างของ Patara Elephant Conservation ก็จะมาถึงที่นี่แล้วเราก็จะดำเนินการขนย้ายช้างนะครับแต่ว่า ช่วงนี้นะครับเราก็ จะมีการทำพิธีนะครับก็จะมีการ บอกกล่าวช้างนะครับการรดน้ำส้มปล่อยนะพิธีทางนี้ทำยังไงบ้างครับ
ครับผม ธรรมดาถ้าช้างตัวไหนจะให้ไปอยู่ก็คนอื่นก็คุณลุงก็จะมีน้ำสปอย ดันหัวครับ
ดำหัว
ครับผม
ก็เป็นการสูมาโตย
ครับผมครับผม
ครับ แล้วก็อวยพร
ครับผม
ครับ ในส่วนเรื่องของ ตัวช้างนะครับพอติมีอะไรที่ เป็นห่วงไหมหรือว่ามีอะไรอยากฝากไปถึงคนเลี้ยงที่จะเลี้ยงถัดไปก็คือควานหรือว่าแม้กระทั่งฝากผมเองว่า ฝากช่วยดูแลอะไรเป็นพิเศษกับช้างตัวนี้บ้างครับ
ครับช้างตัวนี้จะมีหลายคนแล้วที่จะมา ขอซื้อจากคุณลุงแล้วคุณลุงไม่ขายบอกว่าคุณลุงถามไปก่อนว่าไปทำอะไรที่
อ๋อ
จะว่าแป้เรื่องหน้านะมาขอลุงหลายเตื้อแล้วว่าไปทำไม้อย่างเงี้ยนะครับผม
ทำไม้คือเอาไปลากไม้
ครับผม เพราะว่ามีอปอเรื่องอย่าง ไม้อยู่
อ๋อสงสัยเขามีสัญญาไปรับจ้างต่อรับช่วงรับจ้างต่อ
นั่น นั่น ครับผม แล้วตัวลงกับตัวแม่แล้วว่าบ่อยากให้ไปทำงานที่หนัก
ครับ
เลยให้มันอยู่กับเขาเลี้ยงมีแบบสบายๆครับ
ครับ
บ่อยากให้ทำงานหนักเพราะว่ามันอยู่ก็ลุงตั้งแต่เล็กๆนี่
ครับครับ
ลุงก็ฮักเหมือนก็ ลูกชายคนหนึ่งวันไหนลุงบอกเห็นหน้านี่รู้สึกว่าเหมือนวันหนึ่งลุงต้องมาขอเตือนหนึ่ง
ต้องหัน
ครับผมหาเตือนหนึ่ง
ครับ
จะมีความสุขอีกครับ
ดูออกสองสามครั้งที่ผมมาดู พระเสพอเนี่ยทุกๆครั้งที่พระติคือคุณลุงเนี่ยพาไปดูตัวช้างนะครับก็จะไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่มีการเตรียมแบบทั้งกล้วยทั้งอ้อยอะไรต่างๆจำนวนมากคือทุกครั้งที่ลุงเขาไปเจอช้างอ่ะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือนะครับไปป้อนไปอะไรเพราะว่าช้างตัวใหญ่ช้างกินเยอะครับกินเก่งแล้วก็ เลี้ยงเหมือนลูกเนาะ
ครับผม อย่า ลุงนี่เปรียบเทียบเหมือนกับ ลูกหลานตัวน้อยๆนะถ้าลุงไปในเมืองมาอย่างน้อยมาถึงแล้วเพ้อๆอยากจะกินขนมก็ต้องมีขนมมานิดหนึ่งให้
อ่า
หลานผมช้างนี่ผมไปหาทุกครั้งอย่างน้อยก็ต้องมีอาหารนิดหนึ่ง
นิดนึง
ให้ครับผม ช้างตรงนี้นิสัยดีครับไปไหนมาไหนเนี่ยเรียกชื่อว่าเซโพเซผมก็ไปที่ไหนเดินไปหมดเลย
เรียกเซโพเซโพ
ครับผม
ครับ
บอกว่าลุงหรือ เมียของลุงก็คนไหนก็ดูแลได้หมดเลยครับ
ครับ ใช่ นอกจากที่ กลุ่มที่ว่าจะ รับไปลากไม้อะไรอย่างเงี้ยมีคนอื่นมาดูมาติดต่อพ้องกับครับ
มีอยู่ มีอยู่หลายคนนะที่ทางไม้บางคนก็จะเอาไป ก็ไกลจะเอาไปตั้งใต้กับมันถ่ายรูปมันติดกับทะเลลุงบอก ก็ไกลลุงไปอะเอาไปถ้าลุงคิดถึงก็ลุงบอกถ้าอยู่
<laughs>
เชียงใหม่ก็เชียงไฮ้ลุงบอกจะ ไปหาได้อยู่ถ้าลุงคิดถึงก็ลุงจะลงไปหาได้อยู่
อาจจะเป็นดวงด้วยพอดีครอบครัวลุงนะครับเก๊าดั้งเดิมอะไร เป็นว่าต้นตระกูลเนี่ยก็เติบโตมากับทางเชียงใหม่ทางเสมิงนะครับพอรู้ว่า ช้างพระเสพอจะไปอยู่ที่ร่มแดนช้างซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ บ้านแม่ขนินหางดงนึกภาพออกหมดเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ชนิดที่ว่ารู้ทุกเส้นทางรู้เลยว่าช้างจะไปอยู่ตรงไหนเป็นยังไงก็สบายใจขึ้นใช่ไหม
ครับผม ลุงนี่ตระกูลของลุงนี่อยู่กับช้างมา ลุงนี่เป็นลูกที่สี่แล้วครับ ลูกแรกนี่ขอคุณปู่ไปอยู่เชียงใหม่มันชื่อว่าลูพลา
ครับ
มาเอาเมียคนด้านล่างเนี่ยชื่อแม่เลี้ยงน้อยจะมีช้างอยู่100 กว่าตัว
อ๋อ
100 กว่าตัวจะอยู่เชียงใหม่เนี่ยคนสมัยก่อนนี่ประวัติที่เชียงใหม่มีอยู่ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ ลงพลาทานไม้ก็ฝรั่งเนาะ
ครับ
ตั้งแต่นั้นมา ลูกของพ่อผมก็ ตอนนั้นคุณพ่อพูดว่าอายุ10 กว่าปีเนี่ย
ครับ
วันนั้นมันเป็นสงครามญี่ปุ่นเนาะ
คือตอนที่คุณพ่อของคุณลุงบอกว่าอายุ10กว่าปีเนี่ยคือตัวคุณลุงเนี่ยอายุ10กว่าปีนะ
ไม่ครับคุณพ่อครับ
อ๋อคุณพ่อ
ครับผม
เอาอย่างนี้ย้อนไปก่อนตอนที่พ่อของพติอายุแค่10ขวบ
ครับผม10 กว่าปี15 16นี่ครับ
โอเคก็คือมีสงครามโลกนะครับที่เรารู้กันในประวัติศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็มีทหารญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาทางอ่าวไทยแล้วก็คืบคลานเข้ามาทางเขตบนดอยนะครับแล้วก็ ผมว่ามีหมดกาญจนบุรีขุนยวมแม่เสลียงนะครับหัวปอนนะครับก็จะเป็นทหารญี่ปุ่นเพราะว่าตอนนั้นทางญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังมุ่งหน้าที่จะทำสงครามคืบคลานผ่านพม่าแล้วก็
ครับผม ครับผม
มุ่งหน้าจะไปประเทศอินเดียนะครับอันนี้ผมสนใจแล้วก็อยากให้ทุกๆคนที่ สนใจเรื่องช้างแล้วก็สนใจความสัมพันธ์ระหว่างประวัติศาสตร์ไทยกับเรื่องช้างเนี่ยอยากได้ฟังเรื่องราวตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ผมเองก็ยังไม่เคยผ่านตานะครับว่ามีการบันทึกหรือว่ามีการเขียนผ่านหนังสือหรือว่าผ่านช่องทางการเรียนการสอนแบบเป็นทางการนะครับมีแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่ เชื่อมโยงกับการเลี้ยงช้างของคนไทยแล้วก็เชื่อมโยงกับประวัติการก่อตั้งหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรที่นี่นะครับผมอยากให้พติช่วยเล่านิดนึงว่า ตอนนั้นสงครามมีทหารญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็พ่อของพติเนี่ยอายุ10ขวบเหตุการณ์มันเป็นยังไงตอนนั้นครับ
ครับ ตอนนั้นนี่ คุณพ่อนี่จะมีเขาว่าญี่ปุ่นมาที่เชียงใหม่เนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาเรียกอำเภอแม่วานหรือแม่วีเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นมาถึงตรงนั้นแล้ว คุณพ่อนี่จะอยู่ที่บนดอยแล้วจะมีส้นโอหรืออะไรไก่ไปแลกกับข้าวสาร
ครับ
นะครับไปแลกกับผ้าห่มอย่างนี้ครับ
ครับคือเราเอาของที่เรามีไปแลกกับทหารญี่ปุ่นครับ
ไปแลก ครับผม ญี่ปุ่นเราเลยคุณพ่อตอนนั้นคุณพ่อมีช้างอยู่2-3 ตัวเลยทางการบอกว่าเกเอาหมดเลยเอาของญี่ปุ่นไปต่างไป
โอเค
แต่คุณพ่อก็ ตอนแรกคุณพ่อเลิกสตาร์ทที่ แม่วินตอนเนี้ยแต่เราไปคือแรกแม่วินเราไปลงไปนอนที่ใกล้ๆจะถึงบากาศ
ครับ ครับ
ก็นั่นก็คุณพ่อก็เดินเรื่อยๆเดินมาถึงเชียงรายก็ ตอนนี้ลุงอยู่เชียงรายลุงพูดว่า มาถึงเชียงรายมานอนที่เด่นห้าคืนที่สองมานอนที่บันดู
ครับ
คุณพ่อจะอยู่กับญี่ปุ่นนี่2 ปีครับ
ครับ
ไปแม่สายแล้วไปทางโน้นคุณพ่อว่าบ้านอะไรไม่รู้
อืม
ครับ
พระติมีทราบไหมว่าตอนที่เขาเดินจากเชียงใหม่มา ที่เชียงรายเนี่ยหมายถึงเดินเท้าก็คือขี่ช้างมานะครับ
ครับผม
เขาใช้เส้นดอยสะเก็ดแม่ขจานหรือว่าเขาใช้เส้นแม่ริมอำเภอฝางเชียงดาว
เพราะว่าเขาใช้เส้นที่คุณพ่อไปนี่เวปเป้าเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ไปแล้วลงที่แม่โสแล้วก็ไปเดินมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับ
มันเป็นในป่าอยู่
ครับ
แต่ละวันนี่คุณพ่อว่าเดินไม่ไกลเพราะว่ากว่าจะออกนี่ต้องรอ หัวหน้าของทหารญี่ปุ่น
ครับ
ถ้ามาเรียกว่าเฮ้ยคือไปแต่ภาษาอะไรไม่รู้คุณพ่อ
เฮ้ยก็คือ
ก็ ไป
ใส่อย่างเลย
ไม่ใช่ครับตอนที่จะเดินทางเนี่ยเตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อม
ถ้าหัวหน้าใหญ่นี่ไม่เฮ้ยไม่ไปแต่ภาษาญี่ปุ่นนี่เขาจะเรียกว่าไม่พูดเสียดายนะเฮ้ย
อ่าฮะ ครับ
เดินทางครับ
อ๋อถ้าเขาบอกให้หยุดล่ะ
ถ้าไปถึงก็หยุดทหารก็จะอยู่อีกที่หนึ่งอย่างคุณพ่อตาเขาก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
โอเค